สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสได้มาร่วมประชุมรับการตรวจราชการและนิเทศงานจากท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่งท่านอาจารย์นายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ หลังการตรวจราชการท่านเปิดโอกาสให้ซักถามลุงแดงได้ใช้โอกาสนี้ในการซักถามถึงความก้าวหน้าในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารให้เป็นระดับเชี่ยวชาญท่านได้ให้ข้อคิดเห็นอย่างไรไปฟังกันครับ
ครับเรียนท่านประธานและที่ประชุมครับผมอธิษฐานวงศ์ใหญ่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลลำปางก็จะขอความเมตตาจากท่านผู้ตรวจก็สืบเนื่องจากว่าตำแหน่งของรองบริหารซึ่งผมเองนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางนี่สิบเจ็ดปีนะครับเป็น ซี แปด นะครับและก่อนหน้านั้นก็คือท่านรองประกิตรองนครพิงค์เป็นคนแรกที่ได้เมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับขณะที่รองอื่นๆตัวนี้เขาเป็นเชี่ยวชาญกันหมดนะครับตอนนี้คณะทำงานสมัยท่านปลัดสุขุมเนี่ยก็ได้มอบให้เราไปทำงานกันตอนนี้ก็เราก็ทีมกันว่าอยากจะได้ให้นำร่องสักสี่ตำแหน่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการกำหนดละนครสวรรค์เขาพร้อมเขาเขามีเลขที่ตำแหน่งที่จะไปยุบและกำหนดละเหลือแต่ในเขตหนึ่งของของของเราที่กำหนดให้ลำปางนะครับแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีเลขที่จะไปกำหนด ทีนี้ผมก็เลยอยากจะขอความเมตตาท่านเพื่อเป็นขวัญกำลังใจผมไม่ได้หวังว่าผมจะต้องได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาอีกนานแต่ว่าอยากให้มีกระบวนการที่น้องๆข้างหลังเขาจะได้ขยายต่อได้เพราะว่าตอนนี้พ่อบ้านโรงพยาบาลชุมชนก็เป็นชำนาญการพิเศษกันแล้วภาระงานมันต่างกันเหลือเกินก็ขอความเมตตาท่านครับขอบพระคุณครับ
เป็นเชี่ยวชาญใช่ไหมครับ
ครับ
ผมผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ใน process เขาพยายามช่วยกันดูอยู่แล้วนะครับก็โดยเหตุผลโดยภาระงานอย่างที่นำเรียนก็ก็คงน่าจะรับไปไปช่วยกันดูต่อนะโอเคครับ
ครับก็อยากให้กำลังใจกับพวกเราชาว รองบริหารทั่วประเทศว่าวันนี้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้เกิดขึ้นสมัยท่านอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายและสานต่อมาถึงท่านปลัดคนปัจจุบันนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตท่านก็คงจะได้เมตตาสานต่อในสิ่งที่ท่านอดีตปลัดได้ทำไว้ขอให้พวกเราติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับพวกเราชาวกลุ่มภารกิจอำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปทั่วประเทศครับ